มันมีการเตือนออกมาหลายๆระลอกกันเลยทีเดียว ซึ่งวันนี้ค่ะด้านของแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำป่าสัก ตอนนี้เขาบอกว่ามีการเปิดให้ระบายแล้วนะเนื่องจากว่ามวลน้ำเนี่ยมันเยอะเหลือเกินค่ะและมีการออกมาแจ้งเตือนอีกว่า9จังหวัดเนี่ยเตรียมรับมือได้เลยค่ะ ทางด้านของกองอำนวยการแห่งชาตินะคะหรือว่ากอนช.เป็นกองอำนวยการน้ำแห่งชาติเขามีประกาศออกมาแล้วนะคะว่าให้เฝ้าระวังกับสถานการณ์น้ำจากลุ่มน้ำเจ้าพระยาครั้งนี้นะคะท่านได้บอกว่ามีการประเมินปริมาณฝนที่ตกหนักสะสมในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนบนและลุ่มน้ำป่าสักคาดการณ์นะคะว่ามีน้ำหลากจากพื้นที่ตอนบนของลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันจะไหลลงเหนือเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตรงนี้นะคะก็มีการมอบหมายให้ทางด้านของกรมชลประทานค่ะให้บริหารจัดการน้ำด้านน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทนั่นเองร่วมกับการตัดยอดน้ำเข้าระบบคลองชลประทานทั้งสองฝั่ง และพื้นที่ลุ่มต่ำตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะทำให้มีปริมาณของน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยอยู่ในอัตราโดยประมาณคือ 2,700 ลูกบาศก์เมตรต่อ วินาทีประกอบกับมีปริมาณน้ำไหลลงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เพิ่มมากขึ้นเพื่อรักษาเสถียรภาพความปลอดภัยนะคะแล้วก็ความมั่นคงของเขื่อนนั่นเองค่ะเขาบอกว่ามันกลัวคือจริงๆแล้วอะถ้ามวลน้ำมันเยอะคุณผู้ชมคะแน่นอนเลยว่าเขื่อนมันก็อาจจะ แตกได้ถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถรับมวลน้ำจำนวนมากได้นะคะตรงนี้เขาก็เลยบอกว่าให้มันระบายออกไปเพื่อรักษาความปลอดภัยและความมั่นคงของเขื่อนนั่นเองในอัตราการระบายออกไปคือ900จนถึง 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเดี๋ยวจะมีการปรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะส่วนท้ายของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ยน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นจากปัจจุบันนะคะคือ1เมตร20เซน จนถึง2เมตร40เซนและท้ายเขื่อนพระราม6ค่ะเพิ่มสูงขึ้นจากปัจจุบันประมาณ2เมตร30เซนนั่นเองอันนี้ต้องบอกว่ามีการแจ้งเตือนเพิ่มอีกว่าช่วงระหว่างวันที่1คือวันนี้วันแรกจนถึงวันที่5ตุลาคม2564จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังนะคะมีทั้งหมด9จังหวัดด้วยกันอันแรกเลยคือจังหวัดชัยนาทบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยานะคะตำบลโพนางดำออกและตำบลโพนางดำตกอำเภอสัพพยา จังหวัดที่2สิงห์บุรีค่ะและจังหวัดอ่างทองที่คลองผงเพงถัดมาค่ะจังหวัดลพบุรีพระนครศรีอยุธยาอันนี้หลายอำเภอมากๆเลยคุณผู้ชมใกล้เข้ามาทุกทีนะคะ และก็จังหวัดสระบุรีค่ะริมสองฝั่งแม่น้ำป่าสักนะคะอำเภอวังม่วงตลาดน้ำต้นตาลอำเภอเสาไห้พื้นที่แก่งคอยสระบุรีอำเภอบ้านหมอแล้วก็ตอนนี้ค่ะใกล้เข้ามาอีกจังหวัดปทุมธานีอันนี้บ้านดิฉันเอง บริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำนอกแนวคันกั้นน้ำบริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาและนนทบุรีค่ะโอ้โห เยอะมากๆ